หุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ออกหุ้นกู้ สอง ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่สูงสุดนะครับ อายุ สาม ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ บี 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 บวกนะครับ จริงๆอันตัวดอกเบี้ยนะครับยังไม่ confirm เท่าไหร่ แต่ก็มี range ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีประกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ โดยเปิดให้จองซื้อในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ เดือนหน้านี้นั่นเองนะครับ หุ้นดังกล่าวมีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยประมาณนี้นะครับ ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงออกมานะครับ ประมาณการไว้ก่อน โดยหุ้นกู้แบ่งออกเป็นชุดที่หนึ่ง อายุ สอง ปี สาม เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ประมาณการ สามจุดห้าห้า ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด นะครับ แล้วก็ชุดที่สอง อายุ สาม ปี หก เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าห้า ถึง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ออกแล้วนะครับ เป็นครั้งที่ หกทับสองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนปี สองห้าหกห้า ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้มีประกันของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนปี สองห้าหกห้า วงเงิน สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ สอง ปี โครงการมีอายุ สอง ปีนะครับ ตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ บี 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 บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิตจากบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับ นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ธันวาคม สอง ห้าหกห้า นะครับคำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้ไม่ได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายนะครับหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับเพราะนั้นทำความเข้าใจในระดับสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ